อีกหนึ่งเรื่องค่ะตอนนี้เนี่ยโรงเรียนไล่โรงเปิดภาคเรียนแล้วนะคะแต่ละโรงเรียนก็มีทั้งเด็กเล็กเด็กใหญ่แล้วก็ที่สำคัญอุบัติเหตุอุบัติภัยก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้น้องๆหรือว่าบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในโรงเรียนแบบง่ายๆทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ
ใช่ อืม ครับ กันปืนต้านอะไรแบบนี้ใช่ไหม
การแบบเกิดอุบัติเหตุจากการไม่ใส่หมวกกันน็อกการขับรถปลอดภัยแล้วก็กรณีการที่เกิดอุบัติภัยในโรงเรียนอย่างเช่นพวกไฟไหม้แก๊สรั่ว
อ่า อ่าต้องตั้มปลือ
ต้องทำเป็นปืนในการที่จะป้องกันตัวเองเบื้องต้นนะคะล่าสุดในทางโรงเรียนบางดานค่ะเขามีการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็มีป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านบางดานจังหวัด
อ่า
songkhla ค่ะเขามีการฝึกอบรมการขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรแล้วก็การป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนค่ะ
โอ้เก่งจังโอ้ น่าจริง
นี่เป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมดับไฟที่ถังแก๊สกรณีเกิดแก๊สรั่วของโรงเรียนบ้านบางดานจังหวัด songkhla ค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12 songkhla เนี่ยไปให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำรวมถึงวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องให้กับนักเรียนแบบตัวต่อตัวอย่างที่เห็นนะคะเพื่อจะเสริมสร้างให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการเข้าระงับเหตุในเบื้องต้นเสริมสร้างทักษะความปลอดภัยในสถานศึกษาซึ่งจะเห็นได้ว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยเขาต่างให้ความสนใจแล้วก็ยกมือ
อืม เออ
ขออาสาขอฝึกปฏิบัติด้วยตนเองเลย
อย่างเต๋เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะนักเรียนนะครับมีกระทั่งลูกเณรเนี่ยก็มาฝึกกัน
สามเณรที่กำลังบวชอยู่วันนะ
ใช่ไหมครับโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ถังแก๊สอย่างปลอดภัยการรับมือในสถานการณ์ไฟไหม้และก็วิธีการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นอย่างถูกต้องด้วยนะครับโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้สาธิตขั้นตอนการดับไฟจากถังแก๊สที่รั่วและก็ติดไฟพร้อมให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงนะครับภายใต้ความปลอดภัยอย่างเข้มงวดก็คือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลอยู่ตลอดเลยนะครับเพื่อให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยมีทักษะในการเอาตัวรอดและก็ช่วยเหลือตัวเองเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้นะครับต่างยังเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกในการป้องกันอัคคีภัยได้อีกด้วยขณะเดียวกันเนี่ยยังมีการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยการจราจรนะครับเพื่อปลูกฝังวินัยจราจรและก็สร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยและเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ปกครองตระหนักรู้ให้ความสำคัญกับการขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโดยมีการบรรยายนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรการขับขี่รถเครื่องอย่างปลอดภัยการสวมหมวกกันน็อกอย่างถูกวิธีรวมไปถึงการจำลองสถานการณ์การขับขี่ในสภาพที่แบบว่าจราจรเนี่ยจริงๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองพี่ทอมโบ
ค่ะ ค่ะ นายวิทยาจันเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla บอกว่าจากข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนในรอบ3ปีตั้งแต่ปี65ถึง67นั้นนะมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยสูงถึง 52,176 รายค่ะเป็นกลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนอายุระหว่าง5ถึง24ปีซึ่งกลุ่มอายุเหล่านี้เนี่ยก็กำลังจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตเนี่ยจำนวน 1,124 ราย มีสาเหตุสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นขับรถเร็วเกินว่ากฎหมายกำหนด
นั่นแหละ
เมาแล้วครับคือกินแล้วก็ไปขับรถนานๆไม่ได้ประมาณตัวเองว่าเมาหรือไม่เมาแล้วก็การขี่รถเครื่องโดยไม่ใส่หมวกกันน็อกค่ะดังนั้นการสร้างความปลอดภัยทางถนนที่ต้องดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนนทางภาครัฐแล้วก็เอกชนก็เลยต้องเป็นเรื่องสำคัญโดยรวมกันขับเคลื่อนการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรแล้วก็การป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนประจำปีงบประมาณพ.ศ.
อ่า อืม
2568 ขึ้นเพื่อจะเสริมสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยทางถนนแล้วก็วินัยจราจรเสริมทักษะการเอาชีวิตรอดบนท้องถนนแล้วก็กระตุ้นให้เกิดความตระหนักในการใช้อุปกรณ์อย่างถูกต้องต่อไปนั่นเองค่ะลองฟังเสียงของท่านรองเลยค่ะ
นะครับพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็คือทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับตรงนี้ก็เป็นสาเหตุต้นๆนะครับเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต้นๆที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนแล้วก็ทำให้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ทีมวิทยากรนะครับก็จะได้ให้ความรู้นะครับแก่เด็กและเยาวชนแล้วก็จะสื่อสารผ่านไปยังผู้ปกครองนะครับว่าหมวกกันน็อกมีความจำเป็นยังไงนะครับ จะป้องกัน ชีวิต นะครับของผู้ขับขี่ผู้ซ้อนท้ายได้อย่างไร
ลืมอ่ะ
เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะทางเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยพอน้องๆหนูๆถ้าเกิดอายุระหว่างนี้เนี่ยแน่นอนว่า
อืม เอียดเอียดอยู่เลย
ยังไม่สามารถขับรถเครื่องได้ตนเองนะ
ขับรถได้ อ่า
หลายคนเนี่ยแบบว่ายังเต่าเต็ดแต่ว่าแหละ
ตีนกำไปถึงที่
แต่ขับรถเครื่องไปโรงเรียนละจ้ะ
เออนั่นแหละหรือคือแต่นั้นทุกว่าคนเนื้อไหม
นั่นแหละคือบางที่ถ้าขับแล้วนั้นก็อย่าลืมในเรื่องของความปลอดภัยด้วยการใส่หมวกกันน็อกนะคะให้มันปลอดภัยแล้วก็ขับรถให้มันเป็นไปตามกฎกติกาไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดง
อืม ไฟแดงหมายถึงอะไร
ขับรถในเลนไหนถึงถ้าเกิดเลนไหนอีเลียวอียูเทิร์นนั้น
อืม อืม
แลให้ดีไม่ใช่ว่าฉันอีเลียวแล้ว
เออเมนที่บางคนก็คือองค์ท่ามืออย่างจันอยู่เลยดังนั้นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ทำกันเหมือนกันในการที่จะช่วยกันเล่เป็นหูเป็นตาว่าเอาไอ้ตัวเอียนเราไอ้แดงเรามันขับรถออกไปจากบ้านแล้วล่ะไม่ไปนั่นแหละ
โอ้ อะไร แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าเป็นไปได้คืออย่าเพิ่งให้น้องๆขับในช่วงอายุนั้นไม่ว่าเรื่องของการตัดสินใจก็ดีเรื่องของความรอบคอบในการขับรถก็ดีเนี่ยน้องอาจจะไม่เท่ากับผู้ใหญ่แล้วก็ที่สำคัญอายุเนี่ยก็ไม่ได้
อืม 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 ซึ่งไว้เดี๋ยวจะให้ขับรถได้
เข้าเกณฑ์ที่จะขับรถได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ในซ่องแง่คือเป็นการป้องปรามไม่ให้น้องๆที่อายุยังไม่ถึงเนี่ยไปขับรถเครื่องบนท้องถนนกับอีกอย่างนึงก็คือให้น้องๆเยาวชนเนี่ยไปเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ปกครอง
อืม อืม
พอใจหมวกกันแล
อ๋อเออลืมไอ้นุ่ยเยอะเดี๋ยวนะปึ๊บหยิบหมวกได้ทันที
พอแล้วหมวกหนุ่ยอ่ะ
อ๋อเนี่ยนุ่ยเนี่ยอันนี้ได้บึบก็ไปให้
มันก็จะสร้างความปลอดภัยกันทั้งสองคนไงแล้วก็ให้มาหลีกได้อุบัติภัยในโรงเรียนการดับไฟ
<laughs> เออ เออนะ เออตั้งแก๊สแบบไฟลุกอยู่ปะเนี่ยต้องทำปลือ
จากถังแก๊ส เป็นความรู้ไหมเหมือนกัน
ใช่ไหม
พี่สมโอไปรอบนี้ไปนั่งอบรมกับน้องๆ
พันเปลือ
เพิ่งรู้ว่าตอนที่วิทยากรเขาบรรยายเขาบอกว่าน้องๆครับปกติแก๊สหรือว่าก๊าซจะไม่มีกลิ่นนะ
อืม อ่า
ก๊าซโดยธรรมชาติจะไม่มีกลิ่น
จะไม่มีกลิ่น
แต่ที่ทุกคนได้กลิ่นเพราะเขาใส่กลิ่นเข้าไป
ก็แต่งกลิ่นเข้าไป
เพื่อให้เรารู้ว่า
กลิ่นแก๊สนะ
เพราะว่าอะไรแก๊สรั่ว
พอตอนนี้แก๊สรั่วซึ่งจะบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นสากลนะหมายถึงว่าแก๊สทั่วประเทศเลยจะเป็นกลิ่นนี้ก็จะทำให้เราได้โลได้ว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าแก๊สรั่วเราจะรู้เลยว่าแก๊สรั่ว
อ่า ค่ะ อืม จะรู้ทันทีเขาจะได้กลิ่นนี้ทันทีแต่ถ้าเกิดมีไฟลุกพนันก็นิ้วโป้งนิ้วเดียวดับได้เลยเห็นไหม
อุดบุบเลยแต่ว่าอันนี้ต้องฝึกสักนิด
ใช่
<laughs> แต่อย่าไปฝึกแต่บ้านนะบอกก่อนไม่ใช่ว่าเปิดแก๊สแต่บ้านฝึก
นะ นี่เขามีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะคะ
นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีในการสร้างสรรค์ครับ